เป็น ECU ของแก๊สติดรถยนต์นะครับ ECU แก๊สติดรถยนต์นะครับทำหน้าที่การควบคุมปริมาณการฉีดแก๊สของหัวฉีดแก๊สเพื่อให้เหมาะสมกับการต้องการครับของเครื่องยนต์ในแต่ละสภาวะการทำงานนะครับ โดยการ รับสัญญาณการฉีดน้ำมันจาก ECU ครับจากรถยนต์ น้ำมันค่าจะได้ แปลสัญญาณ การฉีดแก๊ส ECU ของรถยนต์นะครับ รุ่นมีรุ่น 4 สูบ 6 สูบ 8 สูบครับผม ตัวที่ 1 นะครับ ครับก็ส่วนที่ 2 ครับหม้อต้มแก๊สนะครับ หม้อต้มแก๊ส ทำหน้าที่ลงแรงดันของแก๊สนะครับ และเปลี่ยนสภาวะของแก๊สจากของเหลวให้กลายเป็นไอโดยใช้ความร้อนจากน้ำหล่อเย็นครับ เครื่องยนต์ครับ หม้อต้มแต่ละรุ่นจะมีความสามารถในการจ่ายแก๊สให้เป็น กับเครื่องยนต์ไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับห้องลดแรงดัน และห้องสำรองแก๊สซึ่งอยู่ในภายในหม้อต้มนะครับ ดังนั้นควรเลือกหม้อต้มให้เหมาะสมกับการขนาดเครื่องยนต์นะครับ โดยความสามารถในการจ่ายแก๊สของหม้อต้ม ครับก็เป็นหัวฉีดแก๊สนะครับ ที่เราเห็นในภาพนะครับ หัวฉีดแก๊สทำหน้าที่จ่ายแก๊สเข้าสู่เครื่องยนต์ เมื่อแก๊สถูกลดแรงดันโดยหม้อต้มแก๊สแล้วแก๊สจะเดินทางไปรอที่หัวฉีด โดยปริมาณเป็นไอครับ มีแรงดันประมาณ 100 ถึง 120 นะครับ เมื่อหัวฉีด แก๊สได้รับสัญญาณจาก ECU นะครับ ไอ ปริมาณที่ ECU กำหนด หัวฉีดแก๊สมีหลายรูปแบบนะครับ ทั้งแบบ หัวแยกแล้วก็อิสระนะครับ หัวฉีดนะครับ หรือหัวต่อกัน 2 หัวนะ 3 หัวนะครับ 4 หัวในกรณีนี้นะครับ ในระบบ เปรียบเทียบในระบบแก๊สนะครับผม ก็เป็นกรองแก๊สนะครับ กรองแก๊สมีหน้าที่กรองสิ่งสกปรกที่ปะปนมาจากแก๊สเข้าสู่เครื่องยนต์นะครับผม นี่ครับขั้นตอน ที่กรองแก๊สนะครับ ครับก็ตัวต่อไปนะครับเป็นเซ็นเซอร์แรงดันนะครับ เซ็นเซอร์แรงดันทำที่หน้าที่ วัดแรงดันของแก๊สที่อยู่ในรากหัวฉีดนะครับ และวัดแรงดันในท่อ ID นะครับ เพื่อส่งสัญญาณให้กับ ECU ในกรณีที่ท่อแก๊สขาดนะครับ แรงดันแก๊สที่หัวฉีดลดลงครับ ก็จะส่งสัญญาณไป ECU ตัดการจ่ายแก๊สจากถังทันทีนะครับผม ครับตัวต่อไปนะครับเซ็นเซอร์อุณหภูมิหัวฉีดนะครับเซ็นเซอร์อุณหภูมิหัวฉีดนะครับ มีหน้าที่วัดอุณหภูมิแก๊สจากหัวฉีดนะครับ และส่งสัญญาณไปกับ ECU นะครับผมนี่ครับนี่ตัวเป็น เซ็นเซอร์นะครับของแก๊สนะครับ นี่ครับ ครับก็ตัวต่อไปนะครับเซ็นเซอร์อุณหภูมิหม้อต้มนะครับเซ็นเซอร์อุณหภูมิหม้อต้มนะครับมีหน้าที่วัดความร้อนของหม้อต้มและส่งสัญญาณให้กับ ECU นะครับตัวนี้ครับตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิครับ ก็ตัวต่อไปนะครับถังแก๊สนะครับถังแก๊สมีหน้าที่เก็บแก๊สขนาดขึ้นอยู่กับความบรรจุของถังนะครับควรมีแก๊สในถังปริมาณ 85% นะครับผมนี่ครับถังแก๊ส ก็ตัวต่อไปนะครับ น็อตฝังท่อ ID นะครับน็อตฝังท่อ ID นะครับ ทำหน้าที่เป็นการเข้าของแก๊สสู่เครื่องยนต์นะครับโดยเจาะท่อ ID แล้วครับแล้วฝังน็อตเข้าไปที่ท่อ ID นะครับ ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับหัวฉีดน้ำมันนะครับผมนะครับน็อต ทอง นะครับน็อตหัวฉีดนะครับ น็อตหัวฉีดมีหน้าที่ทำกำหนดขนาดของหัวฉีดให้เหมาะสมกับขนาดของเครื่องยนต์นะครับ การกำหนดขนาดของเครื่องยนต์ทำได้โดยการเจาะรูให้เหมาะสมกับการขนาดของ เครื่องยนต์ขนาดนะครับแล้วก็กับปริมาณเร่งของเครื่องยนต์นะครับอัตราการเผาผลาญเชื้อเพลิงครับดังนั้นควรเลือกขนาดหัวฉีดให้เหมาะสมกับ ขนาดของเครื่องยนต์นะครับครับตัวนี้เป็นน็อตหัวฉีดนะครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นตัวปิดเปิดของแก๊สนะครับของวาล์วแก๊สนะครับตัวนี้ก็เปิด มีหน้าที่ปิดเปิดแก๊สตามคำสั่งของกล่อง ECU นะครับมีลูกลอยสำหรับวัดระดับแก๊ส ทำหน้าที่ โบกแก๊สให้มีแรงดันเกิดความบรรจุแก๊สเข้าไปถังนะครับผม ก็สวิตช์แก๊สนะครับ ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนระบบระหว่างแก๊ส กับน้ำมัน และระบบ แก๊สที่อยู่ในถังนะครับกรณีถ้าแก๊สหมดถัง มีเสียงเตือนจากตัวส่งสัญญาณเสียงระบบจะทำงานเปลี่ยนไปน้ำมันนะครับผมนี่ครับตัวที่เปลี่ยน สวิตช์เปลี่ยนน้ำมันจากแก๊สนะครับแก๊สเปลี่ยนน้ำมันเป็นเอ็นนะครับ